มีภรรยาคู่นี้คุณผู้ชม
อ่ามีเขาเขาฟังมันอยู่กัน
ฟังเรื่องจบแล้วเนี่ย
ลาบขมต้มแซบ
ทำไมเลย
ซึ้งมากจริง ๆนะคะ เคยได้ยินมานานแล้วล่ะว่าถ้าเกิดอีกฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดจากไป อีกฝ่ายหนึ่งจะอยู่ไม่ได้จะตรอมใจและจะตายตาม มีจริง ๆ ด้วยอะค่ะ ภรรยาที่เสียชีวิตเช้า
บ่กินแต่เบียร์รถนี่แหม
ส่วนสามีตกเย็นตามเลยค่ะ เห็นว่าทั้งคู่เนี่ยนะคะเป็นคู่สามีภรรยากันนะคะ
อืม
แล้วก็ก่อนหน้านี้ฝั่งสามีพูดอยู่เสมอพูดอยู่เป็นประจำว่าเราทั้งสองคนจะต้องตายพร้อมกัน
กินมันบ่ กินอ่อนๆ เอาหมุนให้เด้อ
แล้วสรุปจริง ๆ เป็นจริงดังคำพูดของสามีเลยอะค่ะ
นี่หมุนขึ้นไม่งัดเลย
ทางด้านของลูกสาว
หมุนเลย
หางส่วน
นายสวัยนะคะ
มันหมุนบ่ได้
ชื่อว่านางรสรินสนที่รอดมาเล่าให้ฟังอย่างนี้
ขึ้นเป็นแบบหมุนเหรอ
พ่อกับแม่เลี้ยงก็คือ
อืม อยู่บ้านเรามันแบบงัดเอาเนาะ
คู่สามีภรรยาคู่นี้เนี่ยนะคะ
อืม
ใช้ชีวิตร่วมกันมา สิบห้า ปีค่ะ ระยะหลังๆด้วยความที่อายุมากขึ้นทั้งคู่ก็เจ็บๆนะคะป่วยๆแบบเนี้ยค่ะ
กินเป็นคือโซดาไหม
ลูกๆของแต่ละฝ่ายก็เลยแยก
บ่ได้กินผักโดนเนาะ
จบ
พากันไปดูแลที่บ้านของแต่ละคน แต่ว่าทั้งสองก็ยังคงไปมาหาสู่กันเป็นประจำอะนะคะ จนเมื่อวานนี้ฝั่งภรรยาค่ะ
หาหยัง
เสียชีวิตที่บ้านอีกหลัง
สะระแหน่บ่
อืม
ครับ
ก็เลยไปบอกให้คุณพ่อทราบ พอพ่อทราบข่าวค่ะ
อืม ไปหักถิ่มอยู่
ไม่นานตกเย็นเสียชีวิตตามไปในวันเดียวกันเลยนะคะ
เนี่ย
และก่อนที่
ดอกคะน้า
ภรรยาจะเสียชีวิตก็คือเป็นแม่เลี้ยงของนางรสรินเนี่ยค่ะ
นะครับ
เหมือนมีลางมาบอกเหตุ เพราะเธอฝันว่าพ่อของเธอมานั่งร้องไห้อยู่ที่หัวเตียง เหมือนมาเฝ้าแบบเนี้ยค่ะ
ครับ
และตอนที่พ่อ